พี่ปอตรงกลางตรงกลาง
เต้นยังไงก็ได้
เต้นไงก็ได้เอาให้มันที่สุด
ให้มันที่สุดเต้นท่าอะไรก็ได้
ให้มันที่สุด
เดี๋ยวขอบอกน้องผู้หญิงนิดนึงน้องผู้หญิงเอียงข้างๆก็ได้ค่ะอย่างนี้อย่างนี้เอียงข้างๆเอา
ครับ ใส่เอวใส่เอว
ใส่เอวใส่เอวพี่ปอเต้นพวกเราเต้นให้น้องดูก่อนนะ
ครับ
เด็กๆช่วยกันร้องเพลงดังๆตบมือดังๆนะหนึ่งสองสามเขาเรียกว่าโกรธ อ้าว เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยม
เต้นตามพี่ค่ะเต้นตามพี่
เอ้าเอ้า
เขาเรียกว่าโกรธไหลยา
เฮ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดแล้วแล้วแล้ว
รอบต่อไปมาดูน้องๆ
เต้นอะไรก็ได้ขอให้แรงที่สุด
เอาให้แรงเด็กๆช่วยดูเพื่อนนะคนไหนเต้นดีคนไหนเต้นสนุกที่จะให้กรี๊ดคนไหนผ่านเข้ารอบจะได้อยู่ต่อบนเวทีคนไหนตกรอบลงไปข้างล่างนะ โอเคพร้อมกัน
ครับ
โกรธไหลย้อนพร้อมกันดังๆหนึ่งสองสามเขาเรียกว่าโกรธ
ไหลยา
เอาเต้น เขาเรียกว่าโกรธตบมือหน่อยตบมือ ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลยา
ตบมือ
เดี๋ยว